ครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาว seven knights ครับ วันนี้จะมาแนะนำเรื่องของการ farm เพิ่มเติมการ farm จากทั่วไปนะครับผม เริ่มตัวนี้จะเป็น farm หนึ่งสิบระดับยาก ก็ว่าตัวนี้ได้แนวคิดมาจากทางเพื่อนในกลุ่มที่ว่าแชร์เข้ามา เขาจะ farm เบลลิก้าที่ด่านหนึ่งห้านะครับผมผมก็ไปดู skill เขาแล้วก็ดูวิธีการเขา เสร็จแล้วก็มาลองกับหนึ่งสิบดู แล้วก็ ที่ติดใจก็คือเป็นจะเป็นหมิงหมิง เพราะว่าเขาจะมีเพิ่มบล็อกด้วย โอกาสเด็กตายก็จะน้อยลง สำหรับ skill นะครับผม ที่เขาบอกไว้ก็จะเป็นหน้าแรกเริ่มของการเพิ่ม ป้องกันแล้วก็เติม เอช พี ของตัวอัศวินเรา รวมทั้งลดการโจมตีของฝั่งตรงข้ามด้วย แล้วก็จะมีเรื่องของ เคาน์เตอร์ ตบตุ <laughs> นี่ครับผม แล้วก็สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือต้องมี lead ผู้นำอัศวินของเราต้องเป็นพวกเพิ่มเลือด โอ้ยอันนี้สามแปด ผมจะมีอยู่สองสามตัว ให้ดู ดินน่าน่ารักกว่า ครับ เสร็จแล้วเดินเลย แมปที่ farm ก็จะเป็นหนึ่งสิบระดับยาก นะครับผมเด็กก็จะสี่ตัว ตี อาจารย์อาจารย์ domestic me ตรงนี้เราเตรียมทั้ง passive ไว้แล้ว แล้วก็ที่เป็น lead เลือดไว้แล้วนะครับผม โอกาสเด็กตายก็จะน้อยอยู่ อ๋อซ่าอีก นี่ครับผม โดนยิงไปสองทีก็ยังไม่ตาย ถ้าจะตายจริงๆก็จะเป็นพวกหนึ่งดาว ถ้าเป็นตัวหนึ่งดาวตายได้ แต่ถ้าสองดาวขึ้นไปแล้วก็ไม่ค่อยตายเท่าไหร่ ครับสำหรับวิธีการ farm แบบนี้จะเรื่องของกุญแจจะอยู่ช่วงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ แจเผื่อเด็กตายด้วยแล้วก็แต่จริงๆก็น่าจะน้อยกว่านี้อยู่ คำนวณคร่าวๆก็กลางๆเลยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับผม โดยที่แบบเดิมเวลาที่เรา farm จะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยสามสิบสาม แจ เพราะว่าวิธีการที่เราแนะนำกันอยู่ก็จะเป็นหน้าสองหลังสาม ถามว่าเปลี่ยนแบบนี้คือเขาจะมีปัญหาอยู่เรื่องของเด็กไม่พอ farm เพราะว่าจะจะเวลกันไวมาก เราจะต้องอืมสต็อกมอนไว้ คืออาจจะต้องมีเปิดแพ็คบ้าง หรือไม่งั้นวันเสาร์อาทิตย์ก็คือต้องดองไว้เยอะๆเลย อย่างของผมถ้าเมื่อกี้ไม่แน่ใจว่าได้เปิดหรือเปล่าก็จะมีดองไว้อยู่ ยี่ห้อถ้าอีกเรื่องนึงที่เป็นข้อเสียด้วยก็คือ farm แบบนี้จะช้ามาก จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งนาที ซึ่งจะไม่เหมาะกับช่วง hot time เลย นั้น hot time ก็ใช้หน้าสองหลังสามปกติดีกว่า แล้วก็เราจะได้เบรกเรื่องของเด็กด้วย เพราะว่าเดี๋ยวเด็กไม่พอ เดี๋ยวถ้ามีอื่นๆเพิ่มเติมผมก็อาจจะเพิ่มเติมให้อีกนะครับผม เดี๋ยวหาทำคลิปอื่นๆด้วย คลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปแรกก็อ่าลองดูแนะนำกันไป นี่ผมดองเด็กไว้เยอะมาก ก็น่าจะพอสำหรับวันนี้ทั้งวันรวม drop ด้วย แต่จะปล่อย farm ตลอดไหมน่าจะถึงแค่ช่วงสักพักหนึ่ง เพราะว่าถ้า farm แบบนี้ตลอดเลย พอถึง hot time แล้วผมจะครบร้อยตัวแล้ว ก็จะไม่มีอะไรทำ อาจจะ farm เด็กเฉยๆ หรือว่าไปวิ่ง farm ruby เสียดายเวลา hot time ตังค์ไม่มี ยากจนช่วงนี้อ่ะเฮ้อโอเคไว้เดี๋ยวอาจจะมีคลิปถัดไปหรือยังไง ก็จะลองดูว่าจะมีคนดูบ้างหรือเปล่า ถ้าไม่มีคนดูก็ไม่มีกำลังใจก็ใหม่แล้วอะไรประมาณนี้แหละ โอเคครับผม ฝันดีราตรีสวัสดิ์ เอ้ยไม่ใช่